จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่ภาคเกษตรที่ครั้งนี้ได้พบกับปัญหาการกระจายสินค้าและความมั่นคงทางอาหารเพื่อการบริโภคในระดับครัวเรือน ส่งผลให้เกิดการกักตุนสินค้าเพื่อการบริโภคอุปโภคตามมาเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่อง กรมส่งเสริมการเกษตรไม่นิ่งนอนใจ พร้อมแก้ไขปัญหาด้วยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ และนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิต ผ่านโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 โดยผนึกกำลังศูนย์ปฏิบัติการของกรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการผลิตและสนับสนุนต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อให้เกษตรกรมีพืชอาหารบริโภคในชุมชน ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร และบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ขั้นตอนการดำเนินงานเริ่มจากการผลิตต้นพันธุ์พืชผักสมุนไพร โดยศูนย์ปฏิบัติการของกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 34 หน่วยงานทั่วประเทศ โดยมีต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรทั้งหมดจำนวน 7 ชนิด รวมทั้งหมด 3,634,464 ต้น แบ่งเป็นพืชผักและสมุนไพรหลักจำนวน 4 ชนิด คือ ฟ้าทะลายโจร มะละกอ พริก และมะเขือ และพืชผักและสมุนไพรเสริมจำนวน 3 ชนิด ได้แก่ มะรุม ผักหวานบ้าน และแคบ้าน โดยสามารถปรับเปลี่ยนชนิดพืชได้ตามความต้องการของพื้นที่ และในแต่ละศูนย์จะจัดส่งต้นพันธุ์ที่พร้อมปลูกให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอจะส่งมอบต้นพันธุ์พืชที่พร้อมปลูกให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม.เพื่อแจกจ่ายและกระจายต้นพันธุ์พืชผักสมุนไพรให้กับเกษตรกร หรือผู้ได้รับผลกระทบที่มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการ พร้อมจัดทำจุดเรียนรู้การปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือน อำเภอละ1จุด ที่เหมาะสมและสามารถพัฒนาให้เป็นศูนย์ขยายพันธุ์พืชชุมชน เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการศึกษาเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่และผู้สนใจทั่วประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้นับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรากฐานภาคการเกษตรให้เข้มแข็ง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ในอนาคต